สวัสดีครับ วันนี้ เราอยู่ในบรรยากาศ เลือกตั้งนะฮะ ซึ่ง พรรคต่างๆก็โหมโรงกันนะครับ โหมโรงกัน เออเกลิก หลังจากได้เบอร์แล้วนะ อ่าวันนี้วันที่ หก นะครับ ก็ได้เบอร์ทั้ง เบอร์สสและเบอร์ปาร์ตี้ลิสต์ไปแล้วนะครับ เวลาเข้าคูหาเลือกตั้งประชาชนก็ต้องไปเล็งมองหาเบอร์สสแล้วก็เบอร์ปาร์ตี้ลิสต์นั่นเอง นะครับ แต่คราวนี้ผมจะมาแนะนำ มีอีกเบอร์หนึ่ง นะฮะ คือเบอร์ของตัวท่านเองอ่ะของประชาชนทุกคนที่เป็นเจ้าของบัตรประชาชน และท่านเป็นผู้ถืออำนาจสามดุล เป็นอำนาจสูงสุดของประเทศนะครับอำนาจสามดุลที่ท่านถืออยู่เนี่ยอยู่ที่บัตรประชาชนเนี่ยนะครับ แต่ว่าท่านต้องเดินเข้าไปในคูหาเลือกตั้ง แล้วก็ต้องไปเลือก เบอร์ใดเบอร์หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์ หรือเป็นเบอร์สส เข้าเข้าไป ไปใช้อำนาจที่ท่านมี คือท่านมีอำนาจแห่งรัฐแต่เขาไม่ให้ใช้ นะให้ท่านไปเลือกตัวแทน แต่ตอนนี้ผมจะมาแนะนำว่าบัดนี้ถึงยุคนี้ ถึงพศนี้ เราจะเดินเส้นทางใหม่ละไม่ใช้บริการตัวแทนแล้ว นั่นหมายว่าเราไม่ใช้สสและไม่ใช้ปาร์ตี้ลิสต์แล้ว ไม่ใช้พรรคการเมืองแล้วไม่ใช้การเลือกตั้ง และไม่ใช้คณะรัฐบาลด้วยไม่ต้องมีคณะรัฐบาลแล้ว ตอนเนี้ย โลกมาถึงยุคนี้แล้วนะครับ และเราคนไทย จะประกาศตัวประกาศตนนะครับ ใช้ระบบระบอบการปกครองใหม่ใช้มาตรฐานใหม่ที่สูงกว่า ที่โลกเขาใช้อยู่ทุกวันนี้ นะและประเทศไทยก็ใช้ของปลอมมาถึงเก้าสิบปี เราไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยที่แท้จริงเราเป็นประเทศประชาธิปไตยปลอม ปลอมมาเก้าสิบปีแล้ว เราก็ยังจะปลอมต่อไปอีกนะเพราะฉะนั้น ผมก็มาบอกว่า ไม่ต้องใช้ของปลอมแล้วมาใช้ของจริง เป็นประชาธิปไตยเต็มใบเลย เต็มใบแล้วยังเป็นชั้นสูงอีก นะเหนือชั้นขึ้นไปอีกชั้นสูงอีกนั่นหมายว่าผมได้พัฒนาวิวัฒนาการหรือต่อยอดหรืออัปเดตอัปเกรด ระบอบประชาธิปไตย ของโลกของโลกนะฮะ ที่มันเป็นประชาล่าง ให้มันเป็นประชาธิปไตยชั้นสูง ได้ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ถูกบรรจุอยู่ใน สี่อภิหลักซึ่งสี่อภิหลักนั้น จะเป็นมาตรฐานสูงของประเทศไทยที่จะประกาศต่อเวทีโลก ดังนั้น งานที่ผมมาแนะนำประชาชนที่เป็นเจ้าของบัตรประชาชนเนี่ย ให้ทำเนี่ย ให้เลือกเนี่ยให้เลือกหรือทั้งเลือกทั้งทำเนี่ย นะ เป็นการทำการเมืองระดับโลกนะผมจะบอกให้เจ้าของบัตรประชาชนทุกคนนะมาทำการเมืองระดับโลก อย่าไปเล่นการเมือง อันกระจอกงอกง่อยทุเรศเวทนาวิปริตวิปลาส ของประเทศไทยที่เล่นกันอยู่ในวงจรน้ำเน่าการเมืองซึ่งเน่ามาถึงเก้าสิบปี แล้วท่านยังจะสืบสานในการเมืองประเทศไทยที่เน่านี้ไปอีก สี่ปีอีกเหรอ นี่คือคำถามครับ ท่านต้องถามตัวเองว่าเฮ้ย ฉันไปเลือกตั้งเนี่ย มากี่ครั้งแล้วมันก็วนอยู่ในวงจรน้ำเน่าเหมือนเดิม นะเลือกมากี่รัฐบาลตอนแรกก็ดีใจตอนหลังก็เละเทะกันหมด นะเพราะฉะนั้น เราจะต้องออกจากไอ้ วงจรน้ำเน่าหรือระดับชั้นที่เราทำการปกครองกันอยู่มันเป็นประชาธิปไตยปลอม นะเป็นประชาธิปไตยปลอม คือมันเขียนให้อ่านไว้เป็นประชาธิปไตยแต่ว่าในการปฏิบัติเนี่ย นะการปฏิบัติเงื่อนไข หลักการนี้ มันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยมันเป็นของแนวทางตอบสนองเผด็จการทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เราก็จะต้อง เลิกเลิกเลิกใช้โละทิ้ง ประกาศยุติ เพราะโลกเข้าสู่ยุคใหม่แล้ว เป็นยุคที่ ไม่จำเป็นต้องใช้สสไม่จำเป็นต้องใช้พรรคการเมือง ไม่จำเป็นต้องมีเลือกตั้ง ไม่จำเป็นต้องมีคณะรัฐบาล มันจะเกิดปรากฏการณ์ใหม่ที่มีมาตรฐานสูงกว่าปัจจุบันเนี่ย ไอ้มาตรฐานสูงเนี่ยเรียกว่าสี่อภิลักษ์ไทย หรือ The Four Super Standard Thailand นั่นคือประเทศไทยจะประกาศต่อเวทีโลกด้วยมาตรฐานที่สูงที่เรียกว่า The Four Super Standard Thailand ซึ่งสี่มาตรฐานที่สูงเนี่ย หรือสี่แพลตฟอร์มเนี่ย มันคืออะไรก็ไปเดี๋ยวจะอธิบายข้างใน แต่แจ้งให้ทราบก่อนว่า ตอนนี้ประเทศไทย นะมีคนที่คิดมาตรฐานการปกครอง ของโลกที่สูง แล้วมันไม่ได้เป็นแค่การปกครองมันเป็นมาตรฐานสี่มาตรฐานอันที่หนึ่งเป็นการปกครอง อันที่สองเป็นตัวประชาชน เป็นตัวประชาชนนะฮะ อันที่สามเนี่ย เป็นระบบการค้าอันที่สี่เป็นเรื่องจิตวิญญาณ มันสี่อันครบหมดเลย หนึ่งการปกครองสองการค้า นะสองการค้าสามตัวประชาชนอะ คุณภาพของประชาชนอะ สี่จิตวิญญาณของประชาชน สี่อันเนี้ย เป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา สูงกว่าประเทศไทย เป็นมาตรฐานใหม่ของโลกที่ประเทศไทยจะประกาศ จึงเรียกว่า The Four Super Standard Thailand ไงฮะ นะนั่นคือการทำการเมือง ระดับโลกคือประชาชนเนี่ยจะมาทำการเมืองเองมาทำการเมืองระดับโลก ไม่มานั่งนั่งนั่งดูว่าเบอร์นั้นใครเป็นใครที่สื่อนำเสนออยู่เนี่ย ดูเบอร์นั้นเป็นใครจะทำอะไรเนี่ยรู้ไปหมดทำไปหมด แล้วเราก็ไปเลือกเขาเลือกเสร็จแล้วก็กลับมานั่งที่บ้านมานั่งดูเขาเล่นเกมการเมืองแล้วเขาก็เล่นเกมการเมืองไปอยู่ในสี่จันไรสี่วงจรอุบาทว์ไทยเหมือนเดิม เพราะไอ้สี่อันนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ แน่จริงคุณเปลี่ยนนะครับคุณเปลี่ยนสี่อันนี้ครับ นี่คุณเปลี่ยนแค่หน้าคนนะเฉย แล้วคนไทยก็ติดหน้าคนคนไทยติดคนนะ ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละนี่คือประเทศไทย คนไทยไม่ติดหลักวิชาไม่เคารพหลักวิชาที่ถูกนะ ไม่เคารพด้วยหลักวิชาที่ถูก แต่เคารพเชื่อฟังคนนะ แล้วแต่คนมันจะพาไปแหกกฎ แหกกฎหลักวิชาที่ถูกก็ไป เพราะฉันติดคน นี่คือประเทศไทย เราจึงมีพลเมืองที่มีคุณภาพแบบนี้ล่ะ ก็จึงได้สสแบบนี้การเมืองก็จึงเป็นแบบนี้อย่างที่เราเป็นนี่แหละ เพราะนั้นประเทศไทยดีหมดทุกอย่าง ดีหมดทุกอย่างมีเสียอยู่อย่างเดียว คือการเมืองครับ เพราะนั้นถึงเวลาที่จะต้อง อัปเดตการเมืองประเทศไทยนั่นเองทีนี้การที่จะอัปเดตเปลี่ยนแปลงการเมืองประเทศไทยได้ ก็จะต้อง รอจังหวะให้เขายุบสภานั่นเอง เพราะมันจะเกิดสูญญากาศทางการเมืองไม่มี อำนาจใดๆมากดดันละมันเป็น มันเป็นช่วงฟรีอ่ะช่วงว่าง ช่วงรอยต่อ ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ช่วงรอยต่อหัวเลี้ยวหัวต่อจะไปทิศทางไหนเราสามารถไปทิศทางใหม่ได้เลย ซึ่งงานผมเป็นเป็นงานที่มาเสนอทิศทางใหม่นั่นเอง จึงต้องมาเกิดมาปรากฏในช่วงที่เขายุบสภานั่นเอง เมื่อเขายุบสภาแล้วผมก็รวบรวมคลิปต่างๆทำขึ้นมานะคราวนี้ก็มาเปิดเผยละเพื่อให้ท่าน ได้มอบ ของขวัญให้กับตัวประเทศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ประการแรกมอบ มอบของขวัญให้ตัวเองก่อนเพราะวันปีใหม่ไทย ทุกคนก็ควรจะได้ของขวัญใช่ไหมปีใหม่ไทย แล้วจึงไปสนุกสนานลื่นเริงฉีดน้ำกันนะฮะ ส่วนตัวประเทศ ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ห่างกันเจ็ดวันนั่นเอง ก็เป็นวันเกิดประเทศไทยเพราะนั้นของขวัญที่ผมจะมอบให้สี่พี่หลักเนี่ยมันเป็นของขวัญที่ ตัวประชาชน ซื้อให้ตัวเองแล้วก็มอบให้กับตัวประเทศ นะสองอันเลย นะไม่ใช่ผมเป็นคนมอบให้นะ นะ ผมไม่มี power ไม่มีกำลังที่จะไปมอบให้ท่าน ทุกคนต้องลงทุน ต้องลงทุนซื้อของขวัญให้ตัวเอง และซื้อของขวัญให้ตัวประเทศ เป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน ที่ดีที่สุด ใครที่อยู่แผ่นดินไทยและยังไม่เคยตอบแทนคุณแผ่นดินก็ ถือโอกาสนี้ตอบแทนคุณแผ่นดินเสีย ด้วยการซื้อ อนาคตใหม่อะซื้ออนาคต และนี่คืออนาคตประเทศไทยที่แท้จริง สื่อทั้งหลายที่เขียนไว้ในสโลแกนท่านอะในช่วงเลือกตั้งเนี่ย ชี้อนาคตประเทศไทยเลือกอนาคตประเทศไทยอะไรเงี้ย ไอ้นี่แหละคืออนาคตที่แท้จริง แต่ถ้าท่าน ไม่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 บอกประชาชนให้มาเลือกอนาคตใหม่ที่เป็นสี่พี่หลักเนี่ยยังพาประชาชนไป เลือกตั้งเลือกเบอร์นั้นเบอร์นี้ เท่ากับท่านพาประชาชนไปเดินในวงจรน้ำเน่าการเมืองประเทศไทย อยู่ภายใต้สีจันไรต่อไปอีกซึ่งมันเน่าสนิทมาตั้งนานแล้วสื่อก็รู้ก็ทราบ ถึงเลือกถึงเลือกตั้งไปมันก็อยู่ภายใต้สี่อันเพราะสี่อันมันไม่เปลี่ยน แน่จริงมันต้องเปลี่ยนไอ้นี่ไอ้สี่อันนี้สิครับ นี่เราเปลี่ยนแค่หน้าคนเนี่ยเปลี่ยนแค่หน้าคนเออคนนี้เป็นรัฐบาลออกไปเอาเอารัฐบาลใหม่เข้ามาตอนนี้ดีใจกันทั้งประเทศจะได้รัฐบาลใหม่ ท่านดีใจไปก็เท่านั้นเองเป็นการหลอกตัวเอง เพราะไอ้สี่จันไรมันไม่เปลี่ยน สี่วงจรอุบาทนี้ไม่เปลี่ยน เข้าใจไหมประชาชนฟังรู้เรื่องไหมฟังผมอธิบายเข้าใจไหมครับผมว่าสื่อก็เข้าใจแล้วล่ะแต่ประชาชนนี่ยังไม่เข้าใจ คือประเทศไทยเรายังอยู่ในสี่วงจรอุบาท ยังออกไม่ได้เลยไม่มีหน่วยงานองค์กรสถาบันใดของประเทศไทยที่จะพาออกจากสี่วงจรอุบาทได้ ไม่มีเลยปลดรู้ไว้ด้วย ดังนั้นเราอยู่ในภาวะในสถานะที่ เป็นผู้เสียหายผู้เสียโอกาส ผู้ด้อยค่าผู้ไม่มีความมั่งคั่งมั่นคง เพราะนั้น สี่พิหลักเนี่ยจะทำให้ประชาชนมีความมั่งคั่งมั่นคงสูง เพราะท่านจะได้ทุนสำรองคนละ หกล้านบาทถึงสี่ถึงยี่สิบล้านบาท หกล้านบาทก็คือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบล้านบาท รออยู่ข้างหน้าสูงสุด ถามว่าจะทำได้อย่างไร แล้วเงินที่ไหนมา เงินมาจากไหน ไอ้เรื่องนี้ท่านต้องเข้าดูข้างใน แต่หลักการเป็นเช่นนี้ และมันเป็นจริงๆถ้าท่านทำจริง มันก็เกิดจริง เพราะคนที่ทำให้มันเกิดคือประชาชนครับไม่ใช่ผม ผมเป็นผู้ออกแบบ ผมรู้เทคนิค แต่สร้างไม่ได้ นะเข้าใจนะ เหมือนคนออกแบบทั่วไปอะ รู้เทคนิคหมด มีในหัวมีแปลนมีแบบเรียบร้อย แต่คนเดียวทำอะไรไม่ได้เข้าใจนะเพราะนั้นก็จะต้องเกิดมีองค์กรขึ้นมา เพื่อจะทำสิ่งนี้ แล้วก็มีผู้ร่วมทำซึ่งก็คือประชาชนนั่นเองเป็นผู้สั่งเอาอะเป็นผู้ออกคำสั่งสั่งสั่งเอาไอ้เนี่ย สั่งเอามาตรฐานสูงของประเทศไทยสั่งเอาสี่พิหลัก ไม่เอาแล้วไอ้สสไม่เอาแล้วปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยประชาชนต้องคิดอย่างนี้กันทั้งบ้านทั้งเมือง ทีนี้เมื่อผมให้ความคิดแบบนี้ท่านก็ท่านก็จะมองมองเป็นไอ้นี่มาปั่นป่วนประเทศมาขัดขวางประเทศเขากำลังจะเลือกตั้งกันโอ้ทั้งบ้านทั้งเมืองเขาดีใจกันจะได้เลือกตั้ง อยู่ๆมาไม่ให้เลือกสสไม่ให้เลือกปาร์ตี้โอ้ยเป็นใครมาจากไหนนี่มาขัดขวางเขา ประชาชนจะไม่ฟังจะไม่สนใจถือว่าไอ้นี่เป็นบ่อนทำลายประเทศ แต่ผมจะบอกให้ ใครกันแน่เป็นคนบ่อนทำลายประเทศ ใครกันแน่ที่ลากประเทศ อยู่ในวงจรอุบาทมาถึงเก้าสิบปีแล้วยังจะลากประเทศต่อไปอีกอยู่ในวงจรแช่ในน้ำเน่าการเมืองอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยโดยการเข้าไปเลือกเบอร์สสเบอร์ปาร์ตี้ลิสต์นี่แหละครับ ใครกันแน่ ที่ทำร้ายประเทศไทยลากประเทศไทย อยู่ในวงจรน้ำเน่าภายใต้สี่จันไรนี้ เพราะอันที่หนึ่งจันไรที่หนึ่ง ก็คือโครงสร้างแห่งรัฐคุณไม่เปลี่ยน คุณเลือกตั้งไปโครงสร้างรัฐคุณยังอยู่เหมือนเดิมคุณไม่เปลี่ยน คุณก็อยู่ในน้ำเน่าเหมือนเดิมทำร้ายประเทศไทยต่อเนื่องไปอีก อันที่สองกลไกแห่งรัฐมันก็ไม่เปลี่ยน กลไกแห่งรัฐคืออะไร คือหน่วยงานของรัฐนั่นเอง ข้าราชการทั้งหลายยังซื้อตำแหน่งกันได้ อันที่หนึ่งโครงสร้างรัฐคือรัฐธรรมนูญ คุณก็รู้ว่ามันผิดเพี้ยนกันอยู่ นะยังจะส่งเสริมให้มันมีอยู่ อันที่สองเจ้าหน้าที่แห่งรัฐก็รู้อยู่แล้ว นะจับตรงไหน พรมที่ซุกซุกไว้มีหมด นะเหมือนที่สุวิทย์จับนั่นแหละ จับตรงไหนเจอหมด นะนั่นแหละที่ชูวิทย์พูดนั่นแหละคือ มันเป็นแบบนี้อันที่อันที่สาม อันที่สามนี่คือ วัฒนธรรมการเมืองประเทศไทยที่ชูวิทย์เปิดนะทั้งเปิดทั้ง นะพูดง่าย คือถ้ามีคนกล้ามาเปิดเนี่ยนั่น เต็มไปหมด ที่ต้องแก้ไขต้องปรับปรุงอย่าให้มันเกิดซ้ำอีกอย่าให้มันมีอย่าสืบสานมันต่อ เพราะยังยังสืบสานต่อก็ท่านก็เท่านั่นแหละท่านเป็นคนทำร้ายประเทศไม่ใช่ผมอะ ผม จะมา ให้มันหายไป ยกเลิกมันแล้วมาอัปเดตยกระดับประชาชนไปอีกชั้นหนึ่ง ยกระดับประเทศไปอีกชั้นหนึ่ง ผมมายกระดับประชาชนเป็นโสดาบันธิปไตย เป็นประชาชนที่รู้เรื่องเลยรู้อำนาจธิปไตยที่ตัวเองมีอยู่ในบัตรประชาชนเนี่ยแต่ใช้กันไม่เป็นทุกวันเนี่ยยังใช้ไม่เป็น เวลาจะใช้ทีก็เดินเข้าคูหาเลือกตั้งแล้วเลือกโจรที่สุดและโจรที่สุดมันก็ไปทำระดับตะบอลกับประเทศไทยอยู่ภายใต้สีจันไรอีกต่อไปนี่แหละคือการทำร้ายประเทศโดยที่ท่านไม่รู้ตัว นี่แหละท่านทำร้ายประเทศอยู่ขนาดนี้ ท่านดีใจจะไปเลือกตั้ง แต่หารู้ไหมว่านี่คือการทำร้ายประเทศโดยไม่รู้ตัว ทำหน้าเป็นละลื่นดีใจกันไปอย่างนั้นแหละ ท่านเองก็รู้เลือกไปก็เท่านั้นประเทศไทยมันเลือกไปมันก็อย่างนั้นอ่ะ แล้วประชาชนไม่เกี่ยวอะไรก็มานั่งเหมือนเดิมท่านไม่ได้อะไรเลย เขามาเล่นกัน เข้าใจยัง ต่อให้ท่านทำสัญญาประชาคมอะไรที่มันจะทำกันเนี่ย นะครับมันก็มีวิธีซิกแซกอยู่ดี เพราะนั้นวิธีที่ดีสุดก็คือ ท่านทำด้วยตัวท่านเองเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาลเดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่าท่านจะเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลได้อย่างไร เพราะผมเป็นโสดาบันธิปไตย เป็นผู้ที่ใช้อำนาจที่จะเป็นอย่าง ก้าวหน้าก้าวล้ำนะใช้เป็นอย่างก้าวหน้าก้าวล้ำเกิดประโยชน์ต่อท่าน มหาศาลสูงสุดต่อประเทศเลยเพราะฉะนั้นผมนี่แหละคือคนมาช่วยท่าน ท่านเปรียบเสมือนกับเป็น สัตว์สัตว์นะเดรัจฉานเนี่ย อ่ะที่มันติดบ่วงมันติดบ่วงมันดิ้นทุรนทุรายอยู่ เหมือนกับท่านเนี่ยมีหนี้ครัวเรือนสูงอ่ะจะทำยังไงไม่ให้ไม่ให้มีหนี้ครัวเรือนสูง ทำอย่างไรจะจะจะมั่งคั่งทำอย่างไรประเทศจะหลุดไปจากไอ้การเมืองการเมืองที่ขัดแย้งย้อนแย้งกันอยู่เงี้ยถึงเลือกตั้งไปมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ภายใต้สี่จันไรเหมือนเดิมคือหนึ่งโครงสร้างแห่งรัฐ คือรัฐธรรมนูญสองกลไกรัฐคือพวกราชการทั้งหลายสาม ไอ้พรรคการเมืองทั้งหลายก็จะทำการเมืองทั้งหลายสี่อุปถัมภ์วงจรอุปถัมภ์ก็ยังอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่นายทุนทั้งหลายก็ยังอยู่ ก็เป็นวงจรอุปถัมภ์ที่ ทำให้สามอันนี้มันยืนยืนยืนอยู่ได้ เพราะนั้นมันรวมแล้วเป็นสี่อันนี้สี่จันไรประเทศยังอยู่เหมือนเดิม ท่านทำหายหายไปได้ไหมล่ะผมไปถามประชาชนทั้งหลายถ้าทำหายไม่ได้ไม่เสียเนี่ย ทำให้รัฐธรรมนูญหายไปได้ไหม ไม่ได้ ท่านทำให้ ไอ้ไอ้กลไกแห่งรัฐก็คือพวกหน่วยงานราชการทั้งหลายเนี่ยให้มันซื่อตรงซื่อสัตย์ไม่ซื้อตำแหน่งได้ไหม ไม่ไม่ซุกพรมได้ไหมไม่ได้ วัฒนธรรมการเมืองท่านไปสั่งเขาได้ไหมผู้การเมืองไม่ได้ เพราะเขามาหลอกท่านเอาแค่ดุลเดียวจากท่านท่านมีสามดุลเขาเอาแค่ดุลเดียว เขาไปสร้างดุลที่สองขึ้นมาเพื่อเป็นทีมรัฐบาลเนี่ย เจรจาตกลงกันแล้วได้ทีมรัฐบาลขึ้นมาก็เป็นเรื่องของเขาแล้วไม่เกี่ยวประชาชนเขาสร้างเขาขึ้นมาเองไอ้ดุลที่สองดุลบริหารคือตัวรัฐบาลนั่นเอง ท่านต้องรู้ต้องเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งที่ผมอธิบายนะไม่รู้ก็ต้องรู้นะ เพราะว่าเรื่องผมเนี่ยผมอธิบายแบบชั้นสูงอะอธิบายแบบชั้นสูงคือผมไม่อธิบายเรื่องคะแนนเสียงใครจะได้เสียงที่ได้ไปตั้งรัฐบาลไม่ต้องไปพูดแบบนี้ละไอ้แบบที่ สื่อทั้งหลายพูดกันนะเป็นเรื่องเก่าเรื่องโบราณเรื่องตกยุค เรื่องไม่ทันสมัย ผมพูดเรื่องชั้นสูง พูดถึงถึงเรื่องดุลอำนาจเลย ผมเลือกพูดที่เรื่องดุลอำนาจ นะ ท่านต้องพูดกันด้วยภาษาดุลอำนาจท่านถึงจะเข้าใจ อย่าไปฟังไอ้คะแนนเสียงพรรคไหนจะได้เท่าไหร่ได้มากได้น้อยไอ้นั่นท่านหลงทางกันอยู่ยังวนอยู่ในวงจรน้ำเน่า เพราะนั้นต้องมาพูดเรื่องดุลอำนาจ ท่านมีอำนาจสามดุล เข้าคูหาเลือกตั้งไปแทนที่จะเอาอำนาจสามดุล ให้เข้าไปเนี่ย พวกนั้นมันเอาแค่ดุลเดียว สองดุลไม่เอามันเอาทิ้งเลย คือเอาสองดุลประชาชนมามันอยู่ภายใต้ประชาชน มันไม่ happy มันไม่ชอบไอ้พวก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 มาปกครองประชาชนเนี่ย นะพวกมายึดอำนาจและปกครองประชาชนเนี่ยพวกนี้จะไม่ชอบอยู่ภายใต้ประชาชนต้องการปกครองประชาชนเพราะนั้นเรื่องอะไรเขาจะเอาอำนาจสามดุลของท่านไปเขาเอาแค่ดุลเดียวเอาดุลที่เข้ารัฐสภา ไอ้ดุลที่สองอ่ะเขาไม่เอาหรอกของท่าน นะดุลบริหารไม่เอานะดุลศาลเขาก็ไม่เอาเขาไปสร้างดุลที่สองบริหารเขาเอง สร้างคณะรัฐบาลขึ้นมาเองสร้างมาแล้วรัฐบาลเป็นของพวกเขาเขาตกลงเจรจากันเองไม่เกี่ยวกับประชาชน ภาพท่านนี้ท่านก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเวลาเขาเล่นการเมืองตั้งรัฐบาลมันเจรจากันเองไม่เกี่ยวกับประชาชนเลย เสร็จแล้วมันก็ ไปตามเกมคำข้อตกลงเขานั่นแหละแล้วท่านได้อะไรไม่ได้อะไรได้แต่นั่งดูเขา ทำอะไรไม่ได้ถึงอยากให้ทำก็ไปพูดแบ๊ะแบ๊ะพูดแล้วพูดมากโดนกระสุนยาง เจอกระสุนยางท่านยังดื้ออีกเจอกระสุนจริงยังดื้ออีกเจอข้อหา ท่านก็เห็นอยู่แล้วปรากฏการณ์เหล่านี้ เข้าใจแจ่มแจ้งเคลียร์นะอ่ะเมื่อเคลียร์แล้วท่านก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ย ฉันมีอำนาจสามดุลแล้วไปให้มันแล้วมันเอาแค่ไปดุลเดียวมันไปสร้างดุลที่สองขึ้นมาเป็นรัฐบาล แล้วมันใช้สองดุลนี้แหละบริหารประเทศไปตลอดเลย แต่ท่านมีอำนาจสามดุลนะ สูงกว่าสองดุลเนี่ยเอ๊ะทำยังไงจะหากลุ่มไหนมาใช้อำนาจสามดุลเพื่อจัดการมันเลย ท่านต้องคิดแบบนี้ท่านต้องคิดว่าฉันมีสามดุลอยู่ในบัตรประชาชนเนี่ยเอ๊ะไปให้กลุ่มไหนว่าที่เขาจะเอาอำนาจสามดุลไปเลยไปจัดการเรื่องเหนือกว่าพวกรัฐบาลปกติที่มีสองดุล เออเหนือเหนือพวกสสพวกปาร์ตี้ลิสต์ที่มันมี มันได้สองดุลอ่ะ คือมันตั้งรัฐบาลได้มีแค่สองดุลจำไว้แต่ประชาชนมีสามดุล แล้วท่านจะต้องหากลุ่มหมู่คณะใดที่มีอำนาจสามมาเอาอำนาจสามดุลของฉันไปเนี่ย แล้วไปแก้ปัญหามันจะแก้ตรงเร็วไวทันทีเลยเพราะมันมีอำนาจสามดุลไง มันจึงสั่งได้ทันที ไอ้นาบสามดุลมันก็เหนือรัฐบาลเนี่ยเข้าใจยัง อำนาจสามดุลเนี่ยยุบรัฐบาลได้เลยสมมุติว่ารัฐบาลเลือกตั้งมาได้นะซึ่งผมจะบอกไว้ในงานผมจะบอกไว้อยู่แล้วว่า สมมติงานผมพูดโฆษณาไปไม่ทันเปิดเผยประชาชนไม่รู้ทันประชาชนไม่ตื่นรู้ไม่ได้เป็นสถาบันทั้งประเทศเป็นไม่ทันนะเลือกตั้งไปแล้วมีรัฐบาลไปแล้วเนี่ย งานผมก็ยังดำรงอยู่ดำเนินอยู่ยังเก็บเสียงของประชาชนอยู่ เพราะว่าจะใช้อำนาจสามดุลของประชาชนนี่แหละไปเปลี่ยนระบบระบอบใหม่เซตประเทศไทยใหม่หมด เพราะสามดุลมันจะไปแทนที่รัฐธรรมนูญนั่นเอง ไอ้สามดุลนี่แหละที่ไปแทนที่รัฐธรรมนูญซึ่งประชาชนไม่มีทางที่จะทำรัฐธรรมนูญฮะปีหกสิบหายไปได้เลย ต่อให้ไอ้ลงไอ้รอมาอะไรมันก็แก้ไม่ได้เป็นรูปรวมเก็บคะแนนเสียงแล้วท่านไปทำผิดทางเองอะ ไปทำผิดทางเพราะไม่รู้เทคนิคชั้นสูงอะผมเป็นสถาบันธิปไตยรู้เทคนิคชั้นสูงที่จะ ทำให้รัฐธรรมนูญหกสิบหายไปง่ายๆเลย นะหกไปง่ายๆหายไปง่ายๆเลย เพียงแต่ท่าน ทำตาม step ที่ผมให้ ก็เท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้น step ที่ผมจะให้ก็คือท่านต้องรู้ก่อนว่าท่านมีอำนาจสามดุล แล้วท่านจะต้องหาหมู่คณะที่เขาจะมุ่งเอามาเอาสามดุล แล้วให้เขาไป แล้วหมู่คณะนั้นเมื่อได้สามดุลไปแล้วเขาจะไปแก้ปัญหาประเทศอย่างตรงเร็วไวและทันที นั่นแหละท่านต้องเลือก หมู่กลุ่มคณะนั้นและหมู่คณะนั้นก็คือขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั่นเอง ขบวนกู้ชาติพระเจ้าสองก็จะต้องทำการกู้ประเทศไทยใหม่ที่มันโอ้เป็นประเทศไทยปลอมมาถึงเก้าสิบปีอ่ะ เก้าสิบปีโอ้โหมันต้องจบ เหมือนกับกรุงศรีอยุธยาต้องจบสิ้น นะพนักประกาศแจ้งตรงนี้เลยว่า ต่อไปนี้จะไม่มีประเทศไทยปลอมมาเก้าสิบปีอีกต่อไปแล้ว เราอยู่ภายใต้ประเทศไทยเก้าปลอมนะเก้าสิบปีทำไมมันจึงประเทศไทยปลอมก็เพราะรเจ็ดเขาทำประชาธิปไตยถูกต้องอยู่แล้วเขากำลังทำอยู่แล้วแต่มีคณะราษฎรซึ่งไม่รู้หลักวิชาเลยแต่มีความกระสันอยากจะ ล้มกษัตริย์แล้วก็ประชาชนใช้ตัวแทนเลยเขามีความกระสันอยากว่าเป็นวัยรุ่นใจร้อนก็เลยมาล้มรเจ็ด รเจ็ดไม่อยากให้ต่อสู้เพราะว่าตามประวัติศาสตร์แล้วมันสู้กันแล้วประชาชนตาย ท่านไม่ต้องการให้มันแปดเปื้อนอย่างนั้นท่านวางระบบมาไว้ดีแล้วไงเขาวางมาตั้งแต่รห้าเขารู้เรื่องตั้งแต่รห้าแล้วรห้ารู้แล้วประชาธิปไตยอ่ะรห้ารู้แล้วรห้าจึงทำ reform ไง เขาไม่ใช้คำว่า revolution เพราะ revolution ไม่ได้เพราะ revolution ก็คือตัวกษัตริย์ต้องมาอยู่ต้องคนต้องไปเลยแล้วคนใหม่เกิด อันนั้นมันเป็น revolution ที่แท้จริง นะแล้วทั่วโลกมันเป็นอยู่เพราะมันต้องล้มกษัตริย์กันหมดทั่วโลกมันเป็นแฟชั่นของโลกที่ล้มกษัตริย์หมดเลยรห้ารู้แล้วทราบแล้วแต่ประเทศไทยมันยังไม่รู้คำว่าประชาธิปไตยเลยโรงเรียนก็ยังไม่มีถนนก็ยังไม่มีเครื่องมือสื่อสารยังไม่มีจะอธิบายประชาธิปไตยกับประชาชนยังไงประชาชนไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องคืออะไรเพราะนั้นยังยังยังอย่าเพิ่งทำไปไปก็ไม่ได้เพราะหลักวิชาที่ถูกก็คือ การจะสร้างชาติประชาธิปไตยนั้นประชาชนต้องรู้เรื่องต้องรู้เรื่องต้องเรียนรู้ต้องฝึกหัดประชาชนใช้เป็นด้วย ทั้งรู้เรื่องทั้งเรียนรู้ทั้งฝึกหัดแล้วฝึกหัดทีใช้อำนาจอธิปไตยมันต้องฝึกทีเทอมหนึ่งสี่ปีสี่ปีสี่ปี กว่ามันจะแก้ปัญหาแก้กฎหมายระเบียบมันให้ถูกต้องก็ผ่านไปแล้วสองสามเทอมอะเทอมหนึ่งสมมติห้าปีก็สิบห้าปีแล้วสิบห้าปีแล้วจึงจะรู้ว่าแก้ถูกแล้วหมดแล้วแก้หมดจดแล้วนั่นแหละจึงเขียนรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญที่ถูกหลักวิชาก็ต้องรอที่ประเทศไทยไม่เข้าใจหลักนี้เอง เราใช้รัฐธรรมนูญผิดประเภทรัฐธรรมนูญที่ถูกไม่เอามาใช้ไปใช้รัฐธรรมนูญที่ผิด นี่คือความผิดของประเทศไทย ดันทะลึ่งไปเอารัฐธรรมนูญประเภทที่ผิด นะก็คือรัฐธรรมนูญของเผด็จการนะ แทนที่จะไปเอารัฐธรรมนูญที่ถูกที่เป็นประชาธิปไตยไม่เอาเพราะอะไรเพราะคณะที่มาล้มรอเจ็ดมันเป็นเผด็จการมันไม่ได้ต้องสร้างประชาธิปไตยนะครับ มันมาล้มรอเจ็ดเพื่อจะปกครองประชาชน เออแล้วใครรู้เรื่องประชาธิปไตยเนี่ยเขา เสียชีวิต หรือไม่ก็อยู่ลำบาก เข้าใจนะเขาทำกันอย่างนั้นเป็นแบบนั้น เพราะนั้น รอเจ็ด คือรอห้ารอหกเขาสานกันต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงรอเจ็ดแล้วมีสุขาภิบาลเต็มแล้ว ก็จะประกาศให้ ประกาศให้เลือกตั้งอ่ะกำลังจะเลือกตั้งแล้วรอเจ็ดก็ประกาศไปทั่วโลกด้วยหนังสือนิวยอร์กไทม์ก็ออกแล้วว่ารอเจ็ดจะสร้างประชาธิปไตยให้ประชาชน เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนี่คือประชาธิปไตยก็ต้องสร้างด้วยใช้เวลาสร้างกันสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีต้องปูพื้นฐานประชาชนต้องรู้เรื่องและเข้าใจก็จึงจะประกาศใช้ประชาธิปไตย ไอ้การที่อยู่ประกาศใช้ประชาธิปไตยเลยนั่นถูกหลอกแล้วนั่นคือเผด็จการมันทำแบบนี้ แล้วประเทศไทยก็อยู่ภายใต้เผด็จการนั่นคือคณะราษฎรนั่นเองเพราะคณะราษฎรล้มรอเจ็ด เสร็จแล้วรอเจ็ดก็ขอดูอ้าว ก็ไม่อยากต่อสู้ให้ตายเสียชีวิตไงก็เลยอ้าวนะฉันฉันก็จะสร้างประชาธิปไตยเธอก็จะสร้างประชาธิปไตยเอาไหนดูซิเป็นไงพอดูแล้วรอเจ็ดก็บอกอ้าวไอ้ ไอ้หกข้อที่เขายื่นมาเนี่ยถูกสองข้อสี่ข้อไม่ถูกแล้วสี่ข้อทำให้เราเราเจ็ดจับไตได้เลยอ้าว โอ้โหอุตส่าห์ส่งไปเรียนเมืองนอกที่ว่าจะรู้เรื่อง ไอ้ส่งมาสี่ข้อแสดงว่าไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ เออตายแล้วต้องไปแก้ไขนะสี่ข้อรอเจ็ดให้แก้ไขตั้งสองปีมันไม่ยอมแก้ รอเจ็ดก็ชัดเจนแล้วว่าไอ้พวกนี้มัน ไม่ไม่เอาแน่นอนไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้ว นะเห็นชัดเจนแน่นอนโอ้ท่านโอ้เสียใจมากเสียพระทัยมาก ท่านเลยสละราชเลย ท่านจับทำใจไม่ได้ที่จะไปเป็นกษัตริย์ให้กับไอ้ พวกเผด็จการที่มันหลอกลวงว่าเป็นประชาธิปไตย ทำใจไม่ได้ก็เลยต้องสละราช เป็นการประท้วงมันอะ ทำได้แค่นั้น ประท้วงแล้วก็มันไม่รู้เรื่องหรอกมันไม่สนใจเพราะมันต้องการจะปกครองต้องการกำจัดกษัตริย์มันเป็นเช่นนั้น เพราะนั้นประเทศไทย จึงเขียนรัฐธรรมนูญ ไปเลยว่าปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยโดยไม่ได้สร้างเลยไม่ได้ผ่านกระบวนการสร้างสี่ข้อ ประเทศประชาชาติประชาธิปไตยต้องสร้างด้วยสี่ข้อฮะ ส่วนข้อที่ห้านั้นเป็นพิธีการขาดไม่ได้ ทั้งหมดจะมีห้าข้อแต่ข้อห้าเป็นพิธีการ เดี๋ยวผมอธิบายแค่ชัดเจนเคลียร์อีกทีนะฮะ ตอนนี้เราต้องเคารพเพลงชาติหลังเพลงชาติแล้วอธิบายอีกทีนึงครับ ขอเชิญดูคลิปต่อไปหลังจากเคารพเพลงชาติแล้ว